받은 사람이 많더라고요. <laughs> 그래서 아, 그냥 유행이구나. 오케이. 미안. <laughs>
จีซู blackpink ค่ะ เธอมาสปอยอีกแล้วนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ เพิ่งจะมาใน Channel Plus นะคะ มาพร้อมกับเสียงหวานๆของเธอค่ะ ถามว่า Blink นะคะ มีความสุขหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ แหมแต่ก็ดีใจนะที่ปีนี้ค่ะ ได้เจอกับพวกคุณบ่อยๆนะคะ เราก็มีการพูดนะคะว่าเรายังมีอะไรเนี่ยที่จะได้เจอกันอยู่อีกด้วยนะ เราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ แล้วก็ประมาณว่าพี่ซูก็แบบว่าหลุดสปอยออกมาใช่ไหมหลังจากนั้นค่ะ เธอก็บอกว่าเออขอยังไม่บอกแล้วกันนะว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ เล่นเอาตอนนี้ค่ะถึงกับนั่งไม่ติดนะคะ คิดว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ อาจจะได้เจอกับ blackpink อีกครั้งนะคะ แต่จะมาในรูปแบบไหนนั้นไม่ทราบได้จริงๆค่ะ แต่อัปเดตล่าสุดนะ เห็นทางเอ่อ Pepsi Thailand นะคะ มีการโพสต์ออกมาแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนโลโก้ค่ะ จาก Pepsi ซึ่งปกติก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ บอกว่าคุณพร้อมหรือยังนะคะ ที่จะได้เจอกับ Pepsi กับ blackpink นะคะ แน่นอนค่ะว่าเขามีการเปลี่ยนโลโก้นะคะมาเป็นสีชมพูด้วยนะคะ แหมเห็นแบบนี้เราต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ เขาว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะคะอืมจะใช่งานเดียวกับที่พี่ซูสปอยหรือเปล่านะคะ ยังไงเนี่ยก็มาลุ้นกันค่ะ เออ น่าติดตามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็มาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวค่ะ จีซูค่ะ เธอมาสปอยแล้วนะคะ ว่าจะมีลุ้นนะคะ จะได้เจอกันในเร็วๆนี้ค่ะ อดใจเอาไว้ แทบไม่อยู่เลยนะเนี่ย อยากจะรู้จริงว่างานอะไร คุณคิดว่าเป็นเรื่องอะไรนะ ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า